อนาคตทางการเมืองของสามปอตอนนี้ชัดเจนแล้วนะคะว่าแยกกันเดินนะคะแต่แยกกันแบบนี้ใครรอดใครร่วง Let's Talk วันนี้เดี๋ยวสรุปให้ค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Let's Talk นะคะกลับมาพบกันแบบนี้มาคุยข่าวประเด็นการเมืองกันนะคะตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยปมประเด็นการเมืองที่ร้อนที่สุดนั่นก็คืออนาคตทางการเมืองของสามปอจะเอายังไงกันแน่พรรคอื่นเขาชัดเจนและประกาศนโยบายเดินหน้าเข้าไปสู่การเลือกตั้งแล้วแล้วตอนนี้เนี่ยกฎหมายเลือกตั้งก็พร้อมแล้วไม่ว่าจะเป็นกฎหมายลูกเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นกฎหมายลูกพรรคการเมืองรวมไปถึงปรับครม.แล้วด้วยนะคะพรรคพลังประชารัฐจะมาแทงกักยึกยึกยักยักแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่ทันกินนะคะเอาล่ะทีนี้มาดูกันว่าแล้วอนาคตทางการเมืองของสามปอที่ปัจจุบันเนี่ยรักกันมากสรุปแล้วเนี่ยเขายังอยู่ด้วยกันไหมพูดเลยค่ะว่าตอนนี้แยกกันแล้วแยกกันแต่ไม่ขัดแย้งนะคะเริ่มกันที่ลุงป๊อกค่ะลุงป๊อกหรือว่าพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเป็นพี่คนกลางค่ะคนนี้เป็นคนที่ชัดเจนที่สุดก่อนเพื่อนลุงป๊อกเนี่ยไปพูดในงานประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะนัยยะก็คือการเมืองสมัยหน้าไม่เล่นแล้วไม่เอาแล้วเหนื่อยแล้วจะไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะปล่อยให้ท่านเล่นกันไปผมเนี่ยคอย support อยู่เบื้องหลังก็คือคอยให้กำลังใจส่วนปอที่ไปต่อคือปอประยุทธ์แล้วก็ปอประวิตรค่ะนั่นก็คือสองปอพี่น้องพี่ป้อมแล้วก็น้องตู่น้องตู่เนี่ยยังพูดไม่ชัดสักทีว่าเอ๊ะจะยังอยู่กับพลังประชารัฐไหมหรือว่าจะอยู่กับรวมไทยสร้างชาติพี่ป้อมอาจจะทนไม่ไหวค่ะพี่ป้อมเนี่ยออกมาพูดชัดเจนชัดทั้งภาษาพูดชัดทั้งภาษากายเลยนะคะคือพลเอกประวิตรเนี่ยให้สัมภาษณ์ประมาณว่าพลเอกประยุทธ์กับผมเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรกันเราเป็นพี่น้องคบกันมา สี่สิบห้าสิบ ปีความขัดแย้งไม่มีอยู่แล้วถ้าท่านจะไปอยู่ที่อื่นผมก็ไม่ติดอะไรไม่มีปัญหาอะไรคำว่าที่อื่นในที่นี้เนี่ยก็คือรวมไทยสร้างชาตินั่นเองนะคะซึ่งหลายคนก็คงจะทราบว่าลุงตู่เนี่ยมีแนวโน้มว่าจะไปอยู่รวมไทยสร้างชาติแบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และเมื่อลุงป้อมพูดแบบนี้ก็เท่ากับว่าเป็นการเปิดประตูทางการเมืองชัดเจนแล้วว่าการเดินเกมหลังจากนี้ลุงตู่กับลุงป้อมไม่ได้อยู่บนเส้นทางเดียวกันแน่นอนแต่ถามว่าขัดแย้งกันไหมลุงป้อมยืนยันไม่ขัดแย้งแล้วดูจากสีหน้าแววตาแล้วลุงป้อมเนี่ยยิ้มอารมณ์ดีแล้วก็หลังจากนั้นมีการประชุมครม.ก็มีภาพสามปอหลุดออกมานะคะคุยกันเอิ๊กอาร์กเอิ๊กอาร์กนักข่าวทำเนียบรัฐบาลเล่าให้ฟังนะคะถามว่าทะเลาะกันไหมเนี่ยลุงป้อมก็ยืนยันชัดเจนว่าไม่ทะเลาะกันนะคะเอาแล้วถ้าไม่ทะเลาะทำไมต้องแยกกันเดินคำตอบก็คือหนึ่งแนวทางการเมืองคนละรูปแบบกันลุงตู่เนี่ยเป็นการเมืองเชิงนโยบายนะคะส่วนลุงป้อมเนี่ยเป็นการเมืองในเชิงบุคคลสังเกตว่าสสส่วนใหญ่เนี่ยรักลุงป้อมลุงป้อม ใจถึงพึ่งได้ แล้วก็พูดคำไหนคำนั้น อันนี้เห็นชัดจากการปรับครม.ล่าสุดนะคะ คือการปรับคณะรัฐมนตรีล่าสุดเนี่ยอย่างที่ทราบกันนะคะว่าการปรับครม.เนี่ยก็เป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีตำแหน่งที่ว่างลงสามตำแหน่งพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขาก็พยายามกระทุ้งมาที่พลเอกประยุทธ์ว่าจะต้องปรับนะ เพราะว่าคุณนิพนธ์บุญญาณมณีซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเนี่ยเขาก็ลาออกไปแล้ว ก็มีเก้าอี้ว่าง ซึ่งพรรคประชาธิปัตย์เขาก็ส่งคุณนฤทธิ์ขำนุรักษ์เนี่ยมาแต่งตัวรอแล้ว แต่ว่าลุงตู่ก็ไม่ปรับสักทีจนขนาดพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยออกมาขู่เลยนะว่าถ้าไม่ปรับสักทีเนี่ยฉันจะถอนตัวจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแล้วนะ แต่ว่าลุงตู่ก็ไหวตัวทันค่ะ สุดท้ายปรับครม.จริงๆ แต่การปรับครม.คราวนี้เนี่ยมันกลายเป็นบิ๊กเซอร์ไพรส์ค่ะ คือตอนแรกคิดว่าลุงตู่เนี่ยจะปรับแค่ตำแหน่งเดียว ก็คือตำแหน่งในโควต้าของพรรคประชาธิปัตย์แต่พระเจ้าลุงตู่ปรับมาอีกสองตำแหน่งค่ะ ตำแหน่งแรกก็คือรัฐมนตรีประจำสำนักนายก คุณธนกรวังบุญคงชนะนี่ก็มีนัยยะทางการเมืองนะคะ คุณธนกรเนี่ยถือได้ว่าอยู่ฝั่งสามมิตรนะ เป็นคนสนิทกับคุณสมศักดิ์เทพสุทิน สามมิตรเนี่ยมีเก้าอี้รัฐมนตรีเยอะมาก คุณสมศักดิ์เป็นรัฐมนตรียุติธรรม คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรม และคุณธนกรเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกอีก ยังไม่รวมคุณอนุชา ในขณะที่อีกหนึ่งเก้าอี้ที่บอกว่ามันมีนัยยะทางการเมือง นั่นก็คือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร ซึ่งเป็นตำแหน่งเดิมของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีโผมาว่าจะเป็นโควต้าในกลุ่มสสปากน้ำ พยายามจับจ้องว่าเอ๊ะจะเป็นใคร สุดท้ายหวยไปออกที่คุณสุนทรปานแสงทองค่ะ คนนี้เป็นใคร เป็นมือขวาของคุณชนสวัสดิ์อัศวเหม เป็นคนที่มาจากโควต้าของสสปากน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าใครจำกันได้เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะในการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมา สสปากน้ำเนี่ยโหวตไม่ไว้วางใจบิ๊กป๊อกพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาและคุณสุชาติชมกลิ่น ซึ่งเป็นการโหวตสวนมติพรรคพลังประชารัฐ แทนที่ลุงป้อมจะลงโทษแต่เปล่าค่ะ ลุงป้อมลงพื้นที่ไปสมุทรปราการแล้วมีภาพในตำนานเกิดขึ้น ที่คุณกรุงศรีวิไลก้มลงไปกราบลุงป้อมจำได้ใช่ไหมคะ อันนั้นเป็นช็อตในตำนาน กราบที่ปากน้ำสะเทือนถึงทำเนียบรัฐบาลค่ะ ลุงป้อมประกาศกลางเวทีเลยว่า ปรับครม.สมัยหน้าต้องได้เก้าอี้รัฐมนตรีแน่นอนรับปาก ปรากฏว่าปรับครม.คราวนี้ได้จริงๆค่ะคือการปรับครม.คราวนี้เนี่ยมิติทางการเมืองคือลุงตู่กับลุงป้อมเนี่ยคุยกันแล้วนะคะลุงตู่เอาไปหนึ่งเก้าอี้ ลุงป้อมเอาไปอีกหนึ่งเก้าอี้ สะท้อนว่าพี่น้องสองปอเนี่ยไม่มีปัญหากันแน่นอน ลุงป้อมยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวมาก ยิงปืนนัดแรกก็คือสะท้อนให้เห็นว่าความสัมพันธ์พี่น้องสองปอไม่ได้ทะเลาะกันนะ ยิงปืนนัดที่สองคือประกาศศักดาให้สสในพลังประชารัฐเนี่ยรู้เลยว่าลุงป้อมพูดคำไหนคำนั้น ใจถึงพึ่งได้ ถ้าลุงป้อมบอกว่าให้ก็คือให้ แล้วก็อีกนัยยะหนึ่งเนี่ยก็เป็นการเบรกนะคะเหยียบเบรกสส ที่มีความคิดจะออกจากพลังประชารัฐอ่ะดูไว้นะอยู่กับพี่มีแต่ให้ ถ้าพี่บอกว่าได้ก็คือได้ การปรับครม.ครั้งนี้เนี่ยในมิติการเมืองก็เลยเหมือนกับว่าเป็นไพ่ใบสุดท้ายที่นายกเนี่ยทิ้งลงมานะคะ ก็ต้องดูว่าสามารถทำงานให้กับพี่น้องประชาชนได้ไหม ถ้าประชาชนเห็นผลงานเขาก็จะเลือกคุณกลับมาบริหารประเทศ แต่สอง ถ้าปรับแล้วไม่ดีขึ้น อันนี้ก็โทษใครไม่ได้นะคะ สุดท้ายประชาชนก็ไม่เลือก เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูว่าการเลือกตั้งสมัยหน้าเนี่ยนะคะ สุดท้ายแล้วประชาชนจะเลือกไหม การปรับครม.ครั้งนี้เนี่ยจะถือว่าประสบความสำเร็จในแง่การเมืองหรือเปล่า อันนี้ต้องติดตามนะคะ นี่คือทั้งหมดของ Let's Talk อี พี นี้อาจจะยาวหน่อยนะคะ เพราะว่าการเมืองช่วงนี้มันเข้มข้นจริงๆ กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ